สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง strict equality operator หรือการเท่ากันที่มีเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยสามตัว ปกติถ้าเกิดเราเช็ค if else เนี่ยเราจะใช้แค่ สอง ตัว หรือว่าเป็น root equality operator หรือการเช็คการเท่ากันแบบหลวมๆ แต่ถ้าเกิดเป็น สาม ตัวเนี่ยเขาเรียกว่า strict ก็คือการเช็คแบบเคร่งครัด หรือว่าการเช็ค data type หรือชนิดของตัวแปรนั้นด้วยครับสมมติว่าเรามีมีตัวแปรชื่อว่า string ผมจะกำหนดให้ชื่อเป็น string ก็แล้วกันนะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ โดย สิบ ตัวนี้เป็นชนิดประเภท string นะครับ ไม่ใช่เป็น number เพราะว่าเราเขียนอยู่ใน double quote ทีนี้เราจะมากำหนดเงื่อนไขให้มันเช็ค ก็บอกว่าถ้าเป็น string ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ อันดับแรกจะเช็คแบบธรรมดาแบบหลวมๆก่อนก็คือเป็น สอง สอง เท่ากับแบบนี้ ถ้ามันมีค่าเท่ากับ สิบ นะครับ แล้วก็เราจะบอกว่าให้มันแสดงออกทางมาทางคอนโซลบอกว่า yes uh, this is number นะครับแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็ให้มันแสดงบอกว่า this is not this is not number แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเซฟดู พอเซฟปุ๊บ มันพิมพ์ขึ้นมาว่า yes this is number ครับ แต่จริงๆแล้วตัว string ที่เรากำหนดเนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลข มันไม่ใช่ตัวเลข เพราะว่ามันมันเขียนอยู่ใน double quote แบบนี้เป็นประเภทแบบ string หรือเป็นข้อความครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจาก สอง เท่ากับเนี่ยเป็น สาม เท่ากับ ก็คือเป็น strict equality operator มันจะเช็คประเภทของข้อมูลด้วยว่าข้อมูลเนี่ยเป็นเป็นประเภทไหนนะครับ ลองเซฟอีกทีหนึ่งพอเซฟปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมา this is not number เพราะว่ามันเช็คว่ามันไม่ได้มีค่าเท่ากับตัว number เนี่ยเป็นที่เป็นประเภทตัวเลขจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นค่า string นะครับ เป็นตัวนี้เป็นค่า string ปุ๊บ มันจะขึ้นมาก็คือเป็น true นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนเป็น yes this is string and is not string นะครับ แบบนี้ ก็หมายความว่าถ้ามันเท่ากับเงื่อนไขเนี้ย ถ้ามันเท่ากันทั้ง value แล้วก็ทั้ง data type เนี่ย มันก็จะแสดงตัวนี้ แต่ถ้ามันเช็คแล้วนะครับ มันไม่เท่ากันทั้ง value ทั้ง data type เนี่ย มันก็แสดงอีกอย่างหนึ่งนั่นเอง อันนี้คือความพิเศษของการใช้ strict equality operator หรือการใช้เครื่องหมายเท่ากับ สาม ตัว